สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้เอาใจคอ hardcore นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบความดุดันนะครับ มีดแคมป์นะครับเป็นมีดเดินป่านะครับ ชุดนี้ครับเป็นมาชุดในโทนสีดำนะครับ สไตล์ดุดันนะครับน่าเกรงขามนะครับ สวยงามนะครับตะการตามากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู มีดแคมป์เล่มแรกกันนะครับ นี่เลยครับมีดแคมป์นะครับ เล่มแรกนะครับ ชุดนี้นะครับทำมาจากเหล็กแหนบนะครับความยาวโดยประมาณนะครับสั้นสุดอยู่ที่11นิ้วนะครับยาวสุดอยู่ที่ 11.5 นิ้วนะครับ สัน6มิลนะครับ ความกว้างของใบมีดอยู่ที่ 2.2 นิ้วนะครับ ด้ามนะครับ ทำจากไม้มงคลนะครับไม้พอยอนะครับ เป็นรากไม้พอยอนะครับมาในโทนสีดำเลยนะครับซึ่งหายากนะครับ ไม้พอยอที่เป็นสีดำเลยนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับโดยการ ฝังหมุดนะครับทั้งหมดนะครับ2 4 6 8 จุดนะครับมีหมุดโมเสสแล้วก็มีรูตรงด้ามเพื่อร้อยเชือกนะครับ นี่เลยครับ เป็นตัวใหญ่นะครับตัวนี้นะครับ ชุดนี้มีทั้งหมดอยู่10เล่มนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบมีดแคมป์ด้ามประกบนะครับเล่มใหญ่นะครับ เป็นเล่มที่ออกแบบมาแบบครบเครื่องเลยนะครับ สนใจก็ทักทาย ID Line มาได้นะครับ นี่ครับราคา 1,200 บาทนะครับชุดนี้นะครับเพราะเป็นตัวใหญ่นะครับ เป็นตัวใหญ่ 1,200 บาทแล้วก็ ด้ามนะครับหายากนะครับ หายากมากๆเลยนะครับ มาในโทนดุดันเลยสีดำนะครับ ทัก ID Line มาได้เลยนะครับ นี่ครับ ตัวใหญ่นะครับราคาก็จะแพงหน่อยนะครับ แต่ก็คุ้มนะครับคุ้มค่าเกินราคานะครับ เล่มเดียวจบเลยนะครับ ก็โอเคนะครับ ยังไงอย่าลืมนะครับทัก ID Line มาได้เลยนะครับ สุดท้ายแล้วฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ช่องมีดเดินป่ามีดการเกษตรให้กับผมด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปแค่นี้แล้วครับสวัสดีครับ